พระอาจารย์วอ นะครับก็คือหลายคนก็รู้จักนะฮะพระอาจารย์วอคุณผู้ชมเป็นนักเทศน์ชื่อดังก็คือท่านนี้นะฮะก็กราบนมัสการพระอาจารย์วอเข้าใจพระอาจารย์วอตอนนี้น่าจะอยู่ที่ถูกนิมนต์ท่านถูกนิมนต์ไปที่ต่างประเทศนะฮะไปเผยเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับก็คือคลิปนี้
ค่ะ
ซึ่งเขาแชร์กันนะครับว่าท่านพระอาจารย์วอนั่งเทศอยู่ในหัวข้อประตูสู่ความสำเร็จให้กับบอสพอล ซึ่งก็เป็นนักธุรกิจที่ตอนนี้ อยู่ในประเด็นของสังคมนะครับ บางช่วงบางตอนท่านพระอาจารย์วอก็เทศว่าถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินเป็นนักขายสิไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วลงทุนในเวลาหนูจะเก่ง นะฮะคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ คือ เอ่อ อย่างนี้ฮะ พระ พระอาจารย์นะที่ที่มีชื่อเสียงที่มี ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาเลื่อมใส เป็นจำนวนมากนะครับเวลาท่านรับกิจนิมนต์จากลูกศิษย์ลูกหานึกออกไหมฮะก็คือท่านเป็นพระ พระท่านก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของธุรกิจการเมืองอะไรก็แล้วแต่แต่แต่ท่านเป็นพระที่เทศน์แล้วก็ต้องสอนธรรมถูกต้องไหมครับแล้วก็นำหลักธรรมคำสอนนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะเผยแผ่ออกไปและแน่นอนก็ก็ก็จะมีการพูดสร้างแรงบันดาลใจเพราะนั่นนั่นคือนั่นคือนั่นคือพระพุทธศาสนาเราคงไม่ได้ไปเหยียบย่ำใครถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ อืม อืม
แต่เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ นะครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ถูกโพสต์ออกมานะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ก็คือท่านถูกนิมนต์ นะฮะและพระเกจิชื่อดังหลายๆท่านมาทำบุญ จนมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกับคลิปนี้นะครับทีมข่าวพยายามสอบถามข้อเท็จจริงกับผู้ที่เกี่ยวข้องภายในสถานปฏิบัติธรรมไร่เชิญตะวันของท่านพระอาจารย์วอที่เชียงราย แล้วท่านก็เดินทางไปกิจนิมนต์ที่ต่างประเทศนี่คือคำตอบนะฮะแล้วจะกลับมาประเทศไทยในวันที่ สิบห้า ตุลาคม นะฮะโดยส่วนตัวผมมีโอกาสได้สนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์วอหลายต่อหลายครั้งเคยทำรายการร่วมกันหลายต่อหลายครั้งนะครับคำสอนคำเทศของท่านนะผมเชื่อว่าผมคงไม่ต้องมานั่งอธิบายแล้วฮะคุณผู้ชมลองฟังดูนะครับอันนี้ก็แล้วนานาจิตตังถูกต้องไหมฮะก็มีความเลื่อมใสศรัทธานะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกอันนี้พอดีมันเป็นคลิปที่เป็นไวรัลออกมาถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีคนอาจจะคอมเมนต์หลากหลายยังไงแล้วบางคนถามว่าฮะตกใจ
ค่ะ อืม
ท่านพระอาจารย์วอมาขายด้วยเหรอ ไม่ใช่นะมาลงทุนด้วยเหรอเปล่านะครับท่านได้รับกิจนิมนต์มา
อืม
เทศนะตามที่ลูกศิษย์ลูกหานิมนต์ท่านไป
ค่ะ
แน่นอนลูกศิษย์ลูกหาท่านไม่สบายใจในเรื่องนี้
คือวันนี้เลยนะคะ คณะศิษยานุศิษย์ของท่านวเนี่ยมีการชี้แจงผ่านเพจ Facebook พระเมธีวชิโรดม ววชิระเมธี บอกว่าอย่าตีความเลยเถิด พร้อมกับระบุว่ามีผู้สอบถามเข้ามามากว่าเห็นรูปท่านเจ้าคุณอาจารย์ววชิระเมธี กับทีมงานผู้บริหารบริษัทที่กำลังเป็นข่าว จึงตอบง่ายๆว่าไปเทศไปสอนตามปกติ ตามที่บริษัทจัดงานทำบุญประจำเดือน ซึ่งเท่าที่ทราบแต่ละเดือนจะมีพระไปเทศเดือนละหนึ่งรูปเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นจึงมีพระไปเทศไปสอนที่บริษัทนี้ทุกเดือน เทศจบรับการถวายไทยธรรม ให้ศีลให้พรจบก็เดินทางกลับวัด เป็นการทำหน้าที่ปกติธรรมดาของพระกับชาวพุทธเท่านั้น ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่มากไปกว่านั้น จึงขอแจ้งมายังผู้ที่สอบถามเข้ามา เพื่อให้ทราบและเข้าใจตรงกัน และหวังว่าจะไม่นำไปตีความเลยเถิดจนเกินขอบเขต คือดูรูปครูบาอาจารย์ที่ไปเทศไปสอนตามปกติ ประกอบนับสิบรูปก็จะทราบ